หน้าอกก็จะประมาณนี้ เห็นไหมทุกคน สะพายด้านหน้าก็ได้นะครับผม ด้านหลังก็ได้ นี่ครับ วันนี้จะพามาดูกระเป๋า crossbody ครับ แบบคาดอกคาดเอวได้นะครับ จะเป็นของแบรนด์ TSONG ทุกคน เห็นไหมจะเป็นกระเป๋าคาดอกที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เหมือนกระเป๋ากันน้ำด้วยนะครับ จะมีลูกเล่นก็คือปักตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงอันนี้ก็จะเป็นเชือกถักนะครับ เห็นไหมตรงซิปนะครับผม กระเป๋าเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม กระเป๋านะ กระเป๋าแรกชั้นแรกก็จะเป็นกระเป๋าแบบใส่เหรียญอะไรได้ของจุกจิกเล็ก ๆ ได้นะครับผม กระเป๋าที่ สอง จะเป็นกระเป๋าหลักนะครับผม ก็คือกระเป๋าใหญ่นั่นแหละครับ เห็นไหมแล้วก็จะมีนี่ปักแบรนด์ตรงนี้ด้วยนะครับผม มีกระเป๋าลับหนึ่งจุดนะครับ นี่คือกระเป๋าหลักนะครับผม แล้วก็กระเป๋าหลังนะครับผม นี่หนึ่งจุดนะครับ เห็นไหมอ่า ตัวนี้เราจะคาดเอวอย่างนี้ก็ได้นะครับผม คาดเอวพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับผม นี่สมมตินะครับสายปรับได้อยู่แล้วนะครับ นี่เราคาดเอวอย่างเงี้ยนะครับคุณเห็นไหมคาดเอวนะครับผม พอเราจะขายของปุ๊บพ่อค้าแม่ค้าหยิบใช้งานสะดวกครับ หยิบตังค์นี่ทุกคนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปิดนะครับผม หรือว่าจะเป็นแฟชั่นนะครับผมก็คือสะพายหน้าอกนะครับผมก็ได้เหมือนกัน หน้าอกก็จะประมาณนี้ เห็นไหมทุกคนสะพายด้านหน้าก็ได้นะครับผม ด้านหลังก็ได้ นี่ครับ ราคาตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเป็นของแบรนด์ทุกคน TSONG อ่ะกระเป๋าค่อนข้างดีนะครับเขาเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับกระเป๋านะฮะนี่ทุกคนเห็นไหมและตัวนี้นะครับมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกเจ็ด สีได้นะครับผมนี่สีแดงกับสีขาวก็สวยเหมือนกันนะแต่นี้ผมเลือกสีดำมาทุกคนนี่สีแดงนี่สวยเลยนี่พอใส่ของเต็มๆทรงมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมยาวมากนะทุกคนดูสายปรับได้ค่อนข้างยาวนี่ครับก็ถ้าใครสนใจจิ้มได้เลยครับ